เอามาดูกันนะฮะสัปดาห์นี้ผันผวนเดี๋ยวค่อยมาเลือกหุ้นเด่นนะครับมาดูปัจจัยกันหน่อยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ปัจจัยที่ตอนนี้อาจารย์ให้ความสำคัญมีอะไรบ้างครับ
ครับเท่าที่ดูเนี่ยช่วงเช้าเนี่ยการรายงานตัวเลข GDP ถือว่า มันหดตัวเยอะกว่าคาดนะคุณแต่ตลาดเนี่ยเบื้องต้นก็คาดว่าจะขยายตัวประมาณสัก
ค่ะ อืม
3% year on year ตัวเลขออกมาจริงเนี่ยมันแค่ 1.8% นะครับ year on year นะครับแล้วก็ดูว่า
อืม
เครื่องยนต์หลายๆตัวของเศรษฐกิจบ้านเราเนี่ยมันดับอ่ะนะครับไตรมาส 2ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนการใช้จ่าย ภาครัฐนะครับหรือว่าตัวเลขส่งออกพวกนี้มันหดตัวลงหมดนะครับมีเฉพาะในส่วนของการใช้จ่ายของภาคครัวเรือนที่ยังขยายตัวได้ แล้วก็จำนวนนักท่องเที่ยวที่ยังช่วยหนุนนะครับแล้วก็ทาง สภาพัฒน์ก็ปรับ GDP คาดการณ์เราลงด้วยนะครับจากเดิมเนี่ยเขาคาดว่าอยู่ในกรอบ 2.7 ถึง 3.7 ตอนนี้ก็ลงมาอยู่เหลืออยู่แค่ 2.5 ถึง 3% ก็คือต่ำ3อ่ะมีโอกาสต่ำ
อืมค่ะ
3% สูงงั้นถ้าดูภาพรวมๆเนี่ยจริงๆตัวเลขออกมาเนี่ยถือว่า สาหัสนะครับแต่ว่าตลาดในสัปดาห์นี้ก็เข้าใจว่า นักลงทุนหลักๆเนี่ยคงไปโฟกัสในเรื่องของปัจจัยการเมืองเป็นหลักนะครับก็คืออย่างที่เราทราบวันพรุ่งนี้ก็จะมีการโหวตนายกรัฐมนตรีซึ่ง ถ้าดูจากนะครับ consensus ส่วนใหญ่ก็เชื่อว่ารอบนี้มันมีโอกาสที่น่าจะมีโอกาสผ่านแล้วก็ได้นายกรัฐมนตรีตลาดก็เลยอาจจะมองข้ามในเรื่องของปัจจัยเสี่ยงในเรื่องของภาพเศรษฐกิจที่ไตรมาส 2มันก็ชะลอไปแล้วล่ะนะครับถ้าได้รัฐบาลใหม่มาในช่วงสัปดาห์นี้ในเรื่องของการจัดการแก้ไขปัญหา ในส่วนของไตรมาส 3ที่เหลือหรือว่าในช่วงปลายปีนะมาตรการหลักๆก็จะเป็นมาตรการในเรื่องของการเพิ่ม สภาพคล่องในระบบนะครับกระตุ้นกำลังซื้อนะครับซึ่งตรงนี้มันก็อาจจะฟื้นนะครับในเรื่องของ ในทั้งในเรื่องของการบริโภคที่หนุนต่อนะครับหรือว่าภาคการใช้จ่ายภาครัฐหรือว่าการลงทุนก็น่าจะมีขึ้นก็เลยดูเหมือนตลาดก็จะมองข้ามประเด็นในเรื่องของ GDP ไตรมาส 2ที่ออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
ครับผมนะโดยเฉพาะวันนี้นะฮะข่าวล่าสุด
อืมค่ะ
ครับ
ออกมานะครับเพื่อไทยเตรียม
อืม
ครับ
แถลงความคืบหน้าจัดตั้งรัฐบาลบ่ายวันนี้นะครับก็จะ ไป น่าจะไปแถลงกันที่รัฐสภาเลยนะฮะรวมพรรคเต็มไปหมดเลยนะครับก็ก่อนที่จะมีการเลือกตั้ง
ครับ
วันพรุ่งนี้ขอไปไม่ใช่เลือกตั้งการโหวตนายกนะฮะ
ก็เหลือการ โหวตนายกในวันพรุ่งนี้
ครับ
โอ้อาจารย์มองอย่างไรคือตอนนี้มีการเมืองมันกลบแล้วใช่ไหม กับเรื่องของ GDP เนี่ย
แนวโน้มก็ดูน่าจะจบเพราะว่าหนึ่งก็คือว่ามันได้สอง พรรคใหญ่เข้ามาหนุนก็คือพลังประชารัฐกับทางรวมไทยรักษาชาติก็ประเมินกันว่าเสียงที่มีอยู่ตอนนี้มัน314แล้วมันขายประมาณสักเสียงหนุนอยู่ประมาณสัก60 60นิดๆเนี่ยน่าจะได้
ค่ะ
น่าจะเสียงหนุนจากตรงนี้เข้ามาได้ก็ดูเหมือนตลาดก็คงมองปัจจัยตรงนี้น่าจะเป็นปัจจัยหลักสำหรับสัปดาห์นี้นะครับก็คิดว่าตลาดก็คงมีโอกาสที่จะ
อืม
ฟื้นตัวนะครับตามจังหวะในเรื่องของปัจจัยการเมืองที่ชัดเจนนะครับขณะที่ ปัจจัยนะครับในรอบนี้นะครับอาจจะมีแรงซื้อเข้ามาบ้างแต่ผมก็ยังประเมินว่าปัจจัยต่างประเทศก็ยังดูยังกดดันค่อนข้างสูงโดยเฉพาะในเรื่องของจีนเนี่ย ปัญหาหนี้อสังหาริมทรัพย์เนี่ย
ค่ะ
น่าจะต้องใช้ระยะเวลาในการแก้ไขอีกนานก็อาจจะทำให้การฟื้นตัวในช่วงแรกอาจจะ
อืม
ไม่ได้เต็มที่เท่าไหร่ครับ
อืม
ครับผมอ่ะฮะ
แล้วอย่างจีนนี่จะกระทบต่อบ้านเรามากน้อยแค่ไหนคะ
น่าจะเยอะนะครับเพราะว่าหนึ่งเนี่ยก็คือ ระบบในส่วนของ supply chain สินค้าต่างๆในกลุ่มอาเซียนเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยแม้ว่าจะมีการย้ายฐานการผลิตออกมาจากจีนเนี่ยแต่ว่ามันก็จะเชื่อมโยง กับเศรษฐกิจจีนทั้งหมดนะครับแล้วที่เราหวัง อย่างปีนี้เราหวังภาคท่องเที่ยวเยอะเนี่ยนะครับนักท่องเที่ยวจีนก็ยังเข้ามาน้อย
ค่ะ
แล้วการที่จะหวังเข้ามาช่วง
อืม
Golden Week หรือว่าปลายปีเยอะๆเนี่ยผมยังคิดว่ามันอาจจะไม่ได้อย่างที่เราคิดนะครับเพราะตอนนี้จีนก็เริ่มจะปรับ
อืม
นโยบายเรื่องของเศรษฐกิจเป็นเน้นการบริโภคในประเทศเน้นการท่องเที่ยวในประเทศของเขาเอง
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้มันก็จะกระทบเรานะครับโดยตรงทั้งการค้า
อืม
แล้วก็ภาคท่องเที่ยวที่
ค่ะ
เดิมเนี่ยเขาเข้ามาเยอะ
อืม
เราก็จะคาดหวัง จากส่วนตรงนี้ได้ไม่มากเท่าไหร่ครับ
ค่ะอาจารย์คะในเรื่องของอสังหาของจีนนะคะมันจะเป็นจุดเชื่อมโยงไปในเรื่องใดได้บ้างคะ
ครับ ก็ในส่วนของภาคอสังหาริมทรัพย์ของเขาเนี่ยถ้าดูเนี่ยมันสัดส่วนมันคิดต่อ GDP เขาเนี่ยมันค่อนข้างใหญ่มัน20กว่า 30% ของ GDP นะครับซึ่ง เวลามันมีปัญหาอสังหาริมทรัพย์เข้ามาเนี่ยถ้าเราดูจากสถิติเนี่ยมันใช้ระยะเวลาแก้ไขเนี่ยอย่างน้อยเป็น10ปี แล้วตอนนี้ที่ตลาดกำลังกังวลอยู่ก็คือว่า
ค่ะ
ถ้าตัวเลขเศรษฐกิจจีนมันขยับตัวน้อยการบริโภคมันหดตัวเนี่ยคนเขาก็กลัวว่า เศรษฐกิจเนี่ยมันจะขยายตัวไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็มีโอกาสที่มันอาจจะเกิดภาพซ้อนในเรื่องของเศรษฐกิจของญี่ปุ่นในช่วงปี
อืม
1990 ที่มัน มีปัญหาในเรื่องของ หนี้สินนะครับแล้วภาคอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันทำให้เศรษฐกิจญี่ปุ่นเนี่ยมันฟุบไปเป็น10ปีนะครับมันกระตุ้นแล้วมันกระตุ้นไม่ขึ้นนะครับซึ่งทิศทางเนี่ยมันมีโอกาสจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าในที่สุดเนี่ยถ้าภาคอสังหาริมทรัพย์จีนเขาก็ต้องปล่อยให้
อืม
บริษัทเอกชนที่ คุณภาพไม่ดีก็ต้องปิดไปนะครับแล้วทางรัฐก็อาจจะต้องเข้าไปแทรกแซงรวมโครงการที่ยังพอทำได้นะครับแล้วก็ทำ
ค่ะ
ค่อยๆส่งมอบซึ่งตรงนี้มันก็ต้องรัฐบาลก็ต้องสูญเสียทรัพยากรนะครับแทนที่จะเอาไปใช้ในเรื่องของการลงทุนนะครับหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ต้องเอามาใช้ช่วยเหลือตรงนี้มันก็จะทำให้การเติบโตของเศรษฐกิจจีนมีแนวโน้มที่มันจะแผ่วตัวลงซึ่งตอนนี้เราก็เริ่มเห็นแล้วว่า เฮาส์ต่างชาติอะไรที่เริ่มปรับประมาณการ GDP จีนลงแล้วนะครับก็คาดว่ามันคงจะไม่ถึง
อืม
5% ที่ทางรัฐบาลเขาตั้งเป้าไว้นะครับก็จะเป็นปัญหานะครับในเรื่องของการเติบโตของเศรษฐกิจโลกด้วยโดยเฉพาะฝั่งยุโรปเนี่ย
ค่ะ
ที่พึ่งในเรื่องของ อุปสงค์ของจีนในเรื่องของภาคอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยมันก็จะถูกกระทบไปด้วยครับ
อื
อืมครับผมความกังวลเกี่ยวเรื่องของดอกเบี้ยเอาให้จบแล้วกันต่างประเทศเอาให้หมด
มโอ้ ค่ะ อืม
ครับครับครับ
นะฮะ ตกลงจะจบไหม
ค่ะ
การขึ้นดอกเบี้ยของสหรัฐอเมริกา
อ๋อ
อืม
อาจารย์มองอย่างไร
มันก็มีแนวโน้มว่ามันอาจจะอัตราเร่งอาจจะไม่เยอะแต่แน่ๆคือเขาไม่ลงดอกเบี้ยนะครับคือเขายังคงสูงและตอนนี้ที่เห็นทำก็คือว่าจะเป็นลักษณะของการขึ้นครั้งหยุดครั้งแล้วดูสถานการณ์ไปเรื่อยๆ
อืม
นะครับซึ่งตอนนี้ตลาดก็ประเมินว่ากันยาเนี่ยอาจจะหยุดแต่ว่าก็รอดูตัวเลขต่างๆถ้าตัวเลขเงินเฟ้อมันไม่ลงเนี่ยเขาก็มีโอกาสที่จะขยับขึ้นอีกนะครับซึ่งตรงนี้มันก็เลยยังเป็นปัจจัยที่ทำให้ทุกอย่างดูเหมือนจะจบแต่ว่ามันไม่จบแล้วก็ตลาดหลักๆตอนนี้ที่คาดหวังก็คือว่า ถ้ายังคาดหวังในเรื่องของการหยุดหรือการส่งสัญญาณว่าอาจจะมีการลดนะครับแต่ไอการที่จะลดเนี่ยมันก็ต้องเห็นภาพเศรษฐกิจสหรัฐที่มันหดตัวซึ่งตอนนี้มันยังไม่เกิดถ้ายังไม่เกิดแน่ๆคือเขายังคงทรงสูงหรือว่าถ้ามันยังเงินเฟ้อไม่ลงจริงก็อาจจะต้องขยับขึ้นแต่ว่าเป็นลักษณะของการค่อยๆไม่ได้ขึ้นแบบทุก
อืม
การประชุมนะครับก็อาจจะเป็นการค่อยๆไต่ระดับขึ้นอย่างช้าๆแล้วก็ดูว่าเงินเฟ้อ
ครับ อืม ดูตัวเลขเศรษฐกิจ
มันจะขยับลงมาในยังจุดที่เขาจุดสมดุลที่เขาต้องการหรือเปล่านะครับ
ครับ คนกลัวว่าบอนด์ยิวมันพุ่งไง
อืม ค่ะ
คนก็กลัวมาก
ครับ
อืม
เลยตอนนี้นะครับอ้าวเพราะฉะนั้นก็ถ้าโดยสรุปแล้ววางกลยุทธ์ยังไงดีฮะวันนี้มันมีปัจจัยเต็มไปหมดเลยต่างประเทศในประเทศเต็มไปหมด
ครับ ครับครับ
ค่ะ
เลยฮะ GDP ด้วย
ครับ
อืม
สัปดาห์นี้น้ำหนักหลักมันก็คงต้องดูที่การเมืองเป็นหลักนะครับถ้าพวกนี้ทุกอย่างผ่านเนี่ยก็คาดว่าตลาดก็หลังจากถูกกดดันด้วยประเด็นนี้มานานเนี่ยมันก็จะคลายตัวลงหุ้นมันก็มีโอกาสที่จะฟื้นตัวนะครับกลับขึ้นมาได้นะครับโดยสัปดาห์นี้เราก็วาง กรอบนะครับกรอบแนวรับเนี่ยก็วางไว้ที่บริเวณ 1,510 จุด นะครับส่วนกรอบแนวต้านเนี่ยก็คาดว่าถ้าทุกอย่างออกมาเป็นไปตามที่คาดนะครับในเรื่องการเมืองก็มีโอกาสจะขยับไปทดสอบแนวต้านบริเวณ
ค่ะ
1540 ได้
อืม
ครับเอ๊ะอาจารย์แชร์ได้ไหมครับโทษครับอาจารย์ครับ
นะครับ ได้ครับได้
เดี๋ยวให้อาจารย์แชร์ดีกว่านะครับก็จะได้ชี้จุดต่างๆได้นะฮะคือคุยไปคุยมาตอนนี้มันก็ถอยลงมาอีกแล้วนะฮะ
ครับ
1,519 เห็นแดงหน่อยๆนะครับแต่ก็กำลังดูอยู่นะครับว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรนะฮะเชิญฮะให้อาจารย์ช่วย
ครับ ครับครับครับ
ดูกราฟแล้วก็ชี้ให้คุณผู้ชมเห็นได้เลยครับเชิญครับ
ถ้าเป็นชาร์ตเนี่ยจะเห็นได้ว่าตัวดัชนีบ้านเราเนี่ย มันมีสัญญาณบวกขึ้นมาบางส่วนก็คือมีการพ้น downtrend line ขึ้นมาพยายามจะพ้นเขาเรียกว่าแนวโน้มขาลงนะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังอยู่จุดที่เขาว่าเป็นจุดที่จุดสำคัญแหละนะครับถ้าจะฟื้นต่อเนี่ยมันไม่ควรต่ำกว่าบริเวณ
ค่ะ
1,515 ถึง 1,520 จุด นะครับแล้วก็ถ้า rebound เนี่ยกรอบสั้นๆเนี่ยอาจจะเห็นแถวๆบริเวณแนวต้าน 1,540 นะครับถึง 1,550 จุดได้นะครับโดยจุดที่ไม่ควรหลุดเนี่ยก็จะเป็นบริเวณ 1,500 จุดต้นๆเนี่ยไม่ควรต่ำกว่านะครับแล้วถ้าเราไปดู ตัวเลขในเรื่องของ ในเชิงของปัจจัยพื้นฐานเนี่ยตอนนี้มันมีการปรับ EPS ตลาดลงมาประมาณเหลือประมาณสัก91 บาท นะครับถ้า
ค่ะ
91 บาทเนี่ยถ้าดู forward PE 16.5 เท่า ซึ่งมันผ่อนลงมาระดับหนึ่งแล้วล่ะมันก็จะมีแนวรับอยู่ประมาณเนี้ย 1,500 จุดต้นๆเพราะฉะนั้นก็ประเมินว่า downside ในช่วงสั้นเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าการเมืองถ้ามีจังหวะพลิกล็อกนะแต่มันพลิกล็อกยังไม่ได้เนี่ย downside ก็ประเมินว่าแถวๆ 1,500 บวกลบเนี่ยก็ไม่น่าต่ำแต่ว่าถ้าให้ดีเนี่ยควรจะยืนแถวๆ 1,515 ถึง 1,520 จุดได้เนี่ยการฟื้นตัวนะครับมันจะดูแล้วน้ำหนักในการฟื้นตัวมันจะดูดีหน่อยนะครับโดยกรอบแนวต้านเนี่ยอย่างที่ให้ไว้ก็ 1540 1550 นะครับก็จะเป็นภาพนี้ก็ดูแนว downtrend line ตรงนี้ว่ายืนได้หรือเปล่าถ้ายืนได้ โมเมนตัมตลาดก็ดูไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะครับ
ครับผมอ้าวทีนี้มาดูหุ้นที่น่าสนใจเลยครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
ครับ
จะมีหุ้นไหนสู้ได้ฮะเซ็ตภาวะผันผวนแบบนี้
ครับ ถ้าดูเนี่ยยิ่งถ้าดูตัวเลขประมาณการของ GDP สภาพัฒน์ล่าสุดเนี่ยกลุ่มหรือว่าหมวดที่มันดูแล้วมันยังเป็นแรงกระตุ้นปีนี้ต่อเนื่องจะเป็นหมวดในเรื่องของการบริโภคเอกชนการใช้จ่ายการดำรงชีพต่างๆเนี่ยมันยังมีการขยายตัวซึ่งก็คาดปรับตัวเลขขึ้นด้วยนะครับการบริโภคภาคเอกชนก็ปรับตัวเลขขึ้นมาจากเดิมเนี่ยเขาคาดขยายตัว
ค่ะ
3.7 ขึ้นมา
อืม
5% นะครับแล้วก็ถ้ามีรัฐบาลเร็วเนี่ยเราก็จะเห็นการใช้สภาพคล่องเข้ามาหมุนเวียนเศรษฐกิจตรงนี้ก็จะเป็นส่วนเสริมหลักก็ดูไปในส่วนของ หุ้นที่เกี่ยวกับ พวกเครื่องดื่มนะครับซึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของ ตัวอิชิตันนะครับซึ่งก็รายงานงบไตรมาส 2ก็ออกมาดีนะครับแล้วก็
เดี๋ยวให้อาจารย์แชร์ด้วยนะครับ
ล่าสุด นะครับล่าสุดเนี่ยทางบริษัทเขาก็มีการ ปรับนะครับในส่วนของเป้าหมายในเรื่องของยอดขายเพิ่มขึ้นด้วยนะครับก็ทางผู้บริหารก็ปรับยอดขายจากเดิมเนี่ยนะครับ 7.3 พันล้านบาทก็ขึ้นมา 7.6 พันล้านบาทก็เพิ่มขึ้น กว่าเดิมเนี่ยประมาณ 20% นะครับแล้วก็
ค่ะ
มีแผนจะการขยายรายการผลิตเพิ่มขึ้นอีก 2 ล้าน ขวดนะครับต่อปีครับเราก็ประเมินว่าปัจจัยต่างๆทั้งยอดขายนะครับในครึ่งแรกที่ทำได้ดีนะครับแล้วก็ครึ่งหลังเนี่ยในส่วนของ
อืม ค่ะ
โดยเฉพาะปีนี้ต่อปีหน้าเนี่ยกลุ่มที่เกี่ยวกับพวกเครื่องดื่มต่างๆเนี่ยเราก็คาดว่ามันได้ผลบวก จากในเรื่องของปัจจัยเรื่องของสภาพอากาศที่มันร้อนผิดปกติก็จะเป็นแรงหนุนต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ อืม
การยอดขายในประเทศก็น่าจะยังขยายตัวได้ดีนะครับก็มองว่าเป็นปัจจัยบวกสำหรับตัวอิชิตันนะครับโดยในส่วนของกำไรนะครับเบื้องต้นปีนี้ก็คาดว่าน่าจะอยู่ที่ตัวเลขประมาณสัก900ล้านบาทได้นะครับก็เพิ่มขึ้นจากปีก่อนประมาณ
ค่ะ อืม
40% นะครับในส่วนของตัว
ค่ะ
ราคานะครับในส่วนของราคาเป้าหมายเนี่ยนะครับถ้า ในเชิงปัจจัยพื้นฐานก็ดูที่ 17.50 บาทนะครับส่วน
ค่ะ
ในเชิงเทคนิคเนี่ยนะครับตอนนี้มันก็สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมันก็มีแรงซื้อทำ นิวไฮของรอบขาขึ้นรอบนี้ที่บริเวณ16 บาท 16 บาทมีการขยับขึ้นนะครับก็มองแนวต้านในเชิงเทคนิคถัดไปเนี่ยก็จะเป็นแนวต้านกรอบบนนะครับบริเวณ 17 บาท
อืม
17.20 บาทก็จะใกล้ๆกับ Fair Value ในส่วนของปัจจัยพื้นฐานนะก็ยังมองว่าได้ประโยชน์ในเรื่องของการบริโภคที่ดูและยังเป็นปัจจัยที่ยังช่วยหนุน ภาพรวมเศรษฐกิจปีนี้ครับ
ค่ะอืม
ครับผมเอาดูแนวรับแนวต้านนะฮะเชิญฮะ
ครับก็ในส่วนของตัว ICHI นะครับก็แนวรับเนี่ยนะครับก็ จะอยู่ที่นะครับ 15.40
ค่ะ
บาทนะครับส่วนกรอบแนวต้านนี่ก็มอง17 บาทนะครับตัวเลขกลมๆ17 บาทแล้วก็อีกจุดหนึ่งเป็น 17.40 ครับ
อืม
ครับผมอ้าวนะครับอ่ะอาจารย์ครับวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ
ค่ะ
ใช่ครับแต่สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ